ค่ะ สวัสดีค่ะ เราฟังด้วยกันต่อไปเลยเนาะ PRANEE Chompoosri ค่ะนะคะในเรื่องหนีค่ายกักกัน 303 นะคะเรียบเรียงโดยท่านอาจารย์ หม่อมหลวงตุ้ยชุมสายณอยุธยาดิฉันมองไปทางนู้นเป็นป่าค่ะกำลังดูว่าเอ๊ะมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า <laughs> เนาะถ้ามีสัตว์ประหลาดจะลุกพรึบหรือไม่ก็ถ่ายให้คุณดูแต่ตอนนี้ไม่มีค่ะนะคะเราฟังกันต่อไปค่ะนะคะขอบพระคุณนะคะคุณย่าคุณยายคุณที่ติดตามรับฟังกันมาถึงในเทคนี้แล้วช่วงเทคที่4ค่ะนะคะชื่อนี้ยังไม่มีชื่อตอนนะคะคุณเพราะว่าอันนี้กำลังเป็นการเล่าถึง สภาพความเป็นอยู่ภายในค่ายกักกัน303นี้นะคะค่ะเป็นอันว่าพวกราวิเขาก็สร้างกระท่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้เข้าไปอยู่แล้วเขาเล่าต่อไปนะคะว่าพวกที่เดินทางมากับเขาเนี่ยพวกที่อดทนร่างกายไม่ไหวหรือเจ็บป่วยเนี่ยเนาะก็ทำงานอะไรไม่ได้เนาะแล้วก็อยู่เพื่ออะไรรอความตายค่ะนะคะเขาบอกว่า ราวิกเล่านะว่า พวกใจเสื่อมนะคะใจเสื่อมกายโทรมเหล่านี้คือไม่มีกำลังใจนั่นเองเนาะคุณเนาะค่ะเมื่อได้เข้าไปพักอยู่ในกระท่อมโรงพักเนี่ยที่มีอยู่ก่อนหน้าแล้วเนี่ยนะที่พวกราวิกจะมาถึงเนี่ยนะแล้วพวกเนี้ยทำอะไรก็จะค่อยๆตายกันไปนะคะทีละคนสองคนกลุ่มอาสาสมัครฝังศพนะคะก็จะพากันเขาเรียกว่าอะไรพากันแบกนะคะพากันช่วยกันแบกหามออกไปฝังที่นอกค่าย การขุดหลุมฝังศพยากมากนะคะเพราะว่าดิน ในความหนาวเยือกเช่นนี้จะแข็งเหมือนหินกันทีเดียวค่ะนะคะความดีอย่างหนึ่งกล่าวว่าเล่าว่าความดีอย่างหนึ่งของการตายก็คือการได้พักผ่อนอย่างสงบ ชั่วนิจนิรันดรเนาะราวิค่ะ อาสาออกไปกับกลุ่มฝังศพ2ครั้งนะคะเขาได้พบหรือว่ารู้ว่าสำหรับ ใครสำหรับ <coughs> ผู้การนะคะหรือว่าผู้บังคับการของค่ายนี้จะมีเรือบินเล็กหรือว่าเครื่องบินเล็กสำหรับ ใช้เป็นพาหนะในการโดยสารระหว่างค่ายนี้กับสำนักงานใหญ่ที่ควบคุมค่ายต่างๆที่เมืองยาคุตค่ะนะคะเรือบินหรือว่าเครื่องบินเล็กลำนี้จะมีผ้าใบผืนใหญ่คลุมอยู่และก็มีทางวิ่งขึ้น ทางนั้นจะตัดฝ่าเป็นแนวในป่าอยู่บนที่ราบสูงนะคะเป็นเครื่องบินแบบฝึกอะค่ะนะคะ ใช่ไหมนะคะเป็นเครื่องบินเล็กแบบฝึกค่ะผู้บังคับการนะคะเขาจะใช้เครื่องบินลำนี้ค่ะบินไปประชุมแล้วก็ติดต่อธุระต่างๆที่สำนักงานใหญ่ที่เมืองยาคุต นะคะและผู้บังคับการก็จะเป็นผู้ที่ขับขี่เองด้วย นะคะ ความจริงทหารรัสเซียที่ควบคุมพวกนักโทษเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีอะไร ขัดข้อง นะคะหรือว่าก็ไม่ค่อยจะมี อะไรที่เกี่ยวข้องขัดขวางพวกนักโทษมากนักนะคะค่ะพวกควบคุมหรือนักผู้คุมอะนะเขาจะปล่อยให้อยู่กันตามสบายนะคะค่ะแล้วในระหว่างที่ไม่ใช่เวลาการทำงานเนาะเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวค่ะนะคะการตรวจตราในโรงเขาเรียกว่าอะไรโรงหอพักอะเนาะก็อาจจะไม่ทำกันบ่อยมากนักนะคะจะทำกันเป็นเพียงพิธีการเท่านั้นนักโทษที่ออกไปโค่นต้นไม้นะก็จะได้พูดจาวิสาสะกัน พูดคุยกันได้อย่างอิสระเสรีค่ะจึงทำให้พวกนักโทษเหล่านี้ได้พบปะพูดคุยกันกลุ่มหรือว่าขยาย มากขึ้นไงนะแล้วก็มีเพื่อนใหม่ๆมากขึ้นและบางคนก็ถูกคอกันเข้ากันได้พูดคุยกันได้จากนั้นแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยจึงขออนุญาตผู้คุมนะคะแลกเปลี่ยนที่อยู่กันซึ่งก็ได้รับการอนุญาตให้โดยง่ายดังนั้นค่ะจึงมีการแลกเปลี่ยนหอพักกันอยู่บ่อยๆจนในที่สุดเนี่ยนักโทษก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มต่างๆที่ถูกคอกัน เนาะนะคะค่ะแล้วก็อะไรอะการแลกเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยบางทีเขาต้องทำอะไรต้องติดสินบนกันด้วยยาสูบบ้างขนมปังที่เหลือกินไว้บ้างเพื่อติดสินบนนั่นเองค่ะตัวราวิกเองนั้นเล่าว่าเขาไม่เป็นเพื่อนกับใครเป็นพิเศษแต่เขาก็ได้สังสรรค์บ่อยๆนะคะกับนักโทษคนหนึ่งชื่อว่าเกรซินแนนเอ๊ะเกรซินเนนค่ะนะคะซึ่งร่วมเดินทางมาไซบีเรียกับเขามาพร้อมกันนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังสังสรรค์กับชาวเช็กโกสโลวาเกียอีกคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นคนนี้นะเป็นคนที่คุยสนุกค่ะ และเขาก็ยังได้เข้าใกล้ ชิดสนิทสนมด้วยนะคะคือเขาไม่เข้าใกล้ชิดสนิทสนมด้วยค่ะ ราวิกเล่าว่าส่วนมากเนี่ยเมื่อเวลามืดค่ำลงแล้วเนี่ยเขาจะนอนหงายจับตาดูควันที่ม้วนตัวขึ้นสู่ช่องลมแล้วก็พัดออกไปนอกหอพักหลัง ทางหลังคาค่ะนะคะ แล้วก็คิดถึงว่าเขาจะต้องอยู่ในสภาพเช่นนี้ถึง 25 ปีจริงๆหรือ เขาจะอยู่ได้หรือจะอยู่ได้ยังไงจะทำอะไรนะเขาคิดไปประมาณนี้ความคิดเช่นนี้จะซ้ำซากนะคะเกิดขึ้นวนเวียนอยู่ในสมองของเขาเนาะคือเขาคิดอยู่เสมอว่าเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปอย่างไรอีก 24 ปีเนาะนะคะนักโทษหลายคนก็จะต้อง ตายกันไปเรื่อยๆนักโทษใหม่ๆก็จะเข้ามาอยู่แทนที่และตัวเขาเองก็จะต้องแก่ลงแก่ลงเขามีชีวิตมาแล้ว 25 ปีแล้วจะต้องอยู่ในสภาพเช่นนี้ ต่อไปอีก 25 ปี แต่ จะหนีไปได้ยังไงเขาคิดค่ะนะแม้แต่จะฝ่ารั้วลวดหนามต้องข้ามคูต้องปีนรั้วพเนียดไม้ซุง ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ หรือถ้าหากว่า จะทำเช่นนั้นได้แล้วจะหนีไปที่ไหน เนาะจะมีใครบ้างที่ออกไปจากไซบีเรียได้ไซบีเรียกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็เต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมร้ายกาจ แห่งธรรมชาติเนาะ ค่ะ ซึ่งธรรมชาติที่นี่จะไร้ซึ่งความปราณีแก่มนุษย์ทุกผู้ทุกคน ถ้าคิดแผนการหนีได้เขาจะหาคู่คิดที่จะก็คือที่จะเด็ดเดี่ยวหรือว่ามีความตั้งมั่นพอที่จะหนีไปได้กับเขาหรือไม่ คำถามเหล่านี้ค่ะนะคะคำถามเหล่านี้ แล้วก็อีกมากมายที่ราวิกคิดมาคิดไปนะคะ ค่ะแต่ราวิกก็ยังหาคำตอบ ไม่ได้ คิดไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีทางออกได้อย่างไรก็จึงวางความคิดนั้นไว้นะคะวันแล้ววันเล่าเขาก็ยังตรองไม่ตกนะคะว่า จะหนีไปได้ด้วยวิธีใดและที่สำคัญที่สุดไปกับใครเพราะเขาแน่ใจว่าการหนีไปคนเดียวโดยผ่านดินแดนอันเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างและฮาลิโหดเช่นประเทศไซบีเรียนี้ไม่มีทางรอดแน่ เย็นวันหนึ่งค่ะ เขาเดินไปส้วมนะคะกับเกรนซินเนนค่ะเขาจึงถามเกรนซินเนนว่าถ้าเขา วางแผนการที่จะคิดหนีเกรนซินเนนจะร่วมหนีไปกับเขาไหมเกรนซินเนนก็ทำหน้าผากย่นเฮ้ย เป็นไปได้ยังไง <laughs> ทำได้หรือ <laughs> กล้าเช่นนั้นเชียวหรือนะฮะ แล้วก็ตอบว่า ถ้าราวิก คือเกรนซินเนนนิ่งอึ้งเนาะนะกับไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงในที่สุดเขาก็ตอบราวิกว่าถ้าราวิก คิดจะหนีจริงเนี่ยเขาก็จะลอง คิดดูก่อนสักคืนหนึ่งอาจจะไปด้วยก็ได้นะแล้วก็จะตอบให้ราวิกทราบในวันรุ่งขึ้นวันนี้มันกระทันหันเกินไปคิดไม่ทัน <laughs> ว่าเช่นนั้นค่ะนะคะอุ๊ยตายแล้ว <laughs> ค่ะโทรศัพท์ลื่นอะไรนะคะที่บันทึกหล่นค่ะนะคะค่ะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกัน ค่ะ